ที่บอกว่าค่าคงที่ เมื่อกี้คำว่าอากาศก็ขึ้นกระดานให้ดูแล้วว่า อิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนเมื่อกี้เนี่ย มันซึมซับนี่คืออธิบายในลักษณะของค่าคงที่ พลังงานบริสุทธิ์คือค่าคงที่ ท่านนั่งอยู่ทับอยู่ค่าคงที่เดี๋ยวนี้ เข้าใจยากมากครับ ไม่รู้ฟังไม่เถอะครับ เพราะฉะนั้น ผมเป็นพลังของค่าคงที่ เพราะฉะนั้น อุปมาว่า ค่าคงที่นี่คือเรือลำหนึ่ง ทุกทุกท่านไปนั่งอยู่ในเรือ แปลว่านั่งอยู่ในค่าคงที่ เข้าใจนะครับภาพนี้ อุปมาได้แค่นี้ งั้นผมขยับเรือปุ๊บทุกคนสะเทือนหมด เข้าใจนะ นี่แหละครับว่าขยับ เพราะฉะนั้นคำว่าขยับก็คืออากัปกิริยาผมเนี่ยภาษาอากัปกิริยาเราเรียกว่าขยับจบนะ จบนะจบนะ จบนะอย่าแปลไทยเป็นไทย แปลไงก็ไม่เข้าหรอก อย่าแปลไทยเป็นไทย โอเคนะเอาล่ะพร้อม เหมือนเดิมหายใจเหมือนเดิม ผมเพียงแค่โบกมือหย่อยๆแค่นี้ท่านนิ่งนะ ยกมือไว้ ยกมือไว้ ยกมือไว้อย่างเงี้ยอ่า static แปลว่านิ่งยกมือไว้ครับ โอเคนะผมเพียงแค่โบกมือหย่อยๆแล้วท่านจะรู้สึกของท่านเองที่ฝ่ามือ คำถาม ท่านจะรู้สึกตัวเองเหมือนกับเมื่อกี้นี้หรือไม่ หรือไม่ เพราะคำตอบอยู่ที่ตัวท่าน ย้ำคำตอบอยู่ที่ปลายทางก็คือตัวท่านนะครับลุงหงอคือต้นทาง เนี่ยแค่นี้เห็นไหม เดินผ่านนี่ก็เหลือเชื่อแล้ว เดินผ่านเนี่ยโบกมือเยอะๆก็มีคำตอบแล้ว อืม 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 แค่นี้ แค่นี้ก็เป็นคำตอบแล้ว หลับตาได้เลยไม่ต้องมาดู acting เหมือนกับเมื่อกี้ทุกประการครับหลับตาได้เลย ร่างกายของท่านจะเกิดขึ้นมาเหมือนกับเมื่อกี้นี้ทุกประการ แต่อธิบายคนละเรื่อง เมื่อกี้นี่จับมือต่อกันเป็นอนุกรม ตอนนี้ไม่แล้วครับ เป็นการพิสูจน์ว่าพลังงานบริสุทธิ์นี้ มันสามารถได้ทุกที่ ทุกท่านจะรู้เองด้วยตัวของท่านเองเป็นปัจจตังล้วนๆ สิ่งนี้คนที่มีจริงจึงจะให้ได้ อุปมาว่า ถ้าลุงหงอกมีเงิน หยิบเงินให้ท่านหยิบจับต้องได้ ถ้าลุงหงอกไม่มีเงิน มันก็ไม่ได้ แปลว่าต้องมีของจริงจึงสามารถหยิบยื่นให้ได้อุปมาเป็นเช่นที่ว่านี้ ตัวท่านก็รู้สึกเอง อันนี้ยิ่งเหลือเชื่อมาก แต่ต้องใช้ความนิ่งมากกว่าเดิม นะเพราะเมื่อกี้นี่ต่อตรง ตอนนี้ ต่ออ้อม พลังงานนี้มันมาจากศูนย์กลางของวงกลม ท่านนั่งเป็นวงกลมอยู่คือเส้นรอบวงนั่นเองครับ เห็นไหมครับ ให้เข้าใจในรูปแบบนี้ให้ได้ พลังงานที่นี้จะมาจากศูนย์กลางของวงกลม ศูนย์กลางของโลกใบนี้ก็พูดได้ มาจากคำว่าเราคือโลกโลกคือเรา งั้นท่านทั้งหลายนั่งอยู่ในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นจึงมีผลกับร่างกายของท่านเองนะครับ จึงมีผล สิ่งนี้ไม่ต้องเชื่อ คนไหนเชื่อโง่ทันทีนะครับ จะรู้ได้โดยตัวของตัวเองโดยล้วนๆ เป็นปัจจตัง ปัจจตังแปลว่ารู้ได้ด้วยตัวเองนะครับอย่าลืม ใช่ลุกมาเป็นตัวกระตุ้นใช่ แต่ความรู้สึกเป็นตัวท่านต้องรู้เอง นะ มันจะไปพ้องกับการเต้นหัวใจท่านด้วยทางท่านก็หายใจกับหัวใจให้มันไปด้วยกันนะครับ หัวใจกับการหายใจเข้าออกให้มันไปด้วยกันผูกกันให้ได้ตัวท่านมีแค่นั้นเอง แล้วร่างกายมันจะมี effective แปลว่าตอบสนองเองนะฮะ เหมือนกับคำว่า action จะเท่ากับ reaction ลุงหงอกำลัง action โบกมือหย่อยๆอยู่ reaction ตัวที่รีพบท่านต้องวูบวาบตัวท่านจะวูบวาบแน่นอนนะฮะตอนนี้แน่นอนเลยนะ ทดสอบมากี่ครั้งกี่หนก็ไม่เคยพลาด เกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งไป เพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้รับรู้โดยตรง แล้วก็เก็บเป็นของเจ้าของโดยตรงให้ได้ รักษาไว้ส่วนตัว ให้แล้วก็เก็บเอาไว้ประมาณนั้นนะ ถามว่าจริงไหม วูบวาบ แล้วก็ร้อน เหมือนเดิมนั่นแหละครับ เบาหัวเบาตัวหายใจโล่งเหมือนเดิมทุกประการ บอกให้รู้ล่วงหน้าไว้ก่อน หลับตาจะเห็นสีด้วยนะ ใครเห็นสีอะไรก็ดูไปฮะ มันจะเปลี่ยนเองสีจะปรับเปลี่ยนตลอดเวลา แต่เวลาเจอใสปุ๊บได้เลยครับอยู่นิ่งเลย เจอใสเมื่อไหร่ก็นิ่งเมื่อนั้น ก็คือจิตบริสุทธิ์นั่นเองครับคำว่าใสนะครับ จากกระดานขาวก็อธิบายผ่านกระดานให้เรียบร้อยแล้ว นั่น เพราะฉะนั้นจึงจะให้มาฟังผ่านกระดาน เราผ่านตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้ว นี่แหละคำว่าพิสูจน์คือตรงนี้เองครับ พุทธะต้องพิสูจน์ได้ แน่นอนต้องเข้าถึงฮะจึงจะพิสูจน์ได้ ถ้าเข้าไม่ถึงก็พิสูจน์ไม่ได้ก็แค่นั้นเอง ของจริงแท้ย่อมพิสูจน์ได้ เอาตัวเป็นๆมาเท่านั้นครับ เอากระดาษกับปากกามาไม่ได้ ตอนนี้ผมกำลังนึกถึง เทคโนโลยีควอนตัมนะให้รู้ไว้ ถ้าควอนตัมมาเมื่อไหร่โอ้โหเลย สุดยอด อันนี้จะแรงกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้จะแรงกว่าเดิม นี่เป็นลักษณะแม่เหล็กโลกนะเนี่ย ที่ทำตรงนี้ ท่านจะวูบวาบแรงกว่าเดิม แรงกว่าเดิมแน่นอนนะครับ นี่แหละคำว่าแรงกว่าเดิมนะครับ สาม สอง ผมหยุดแล้วครับท่านอยู่กับตัวเอง จะเอามือมาประสานกันก็ได้ เอามือประสานกันวางไม่ต้องลืมตานะครับ อย่าเสียโอกาสอย่าลืมตา ลืมปุ๊บมันจะเปลี่ยนเวอร์ชั่นเลยครับให้มันสืบเนื่อง อยู่กับตัวเองให้ได้ของแค่นี้นะฮะ เนี่ยอยากนั่งสมาธิอยากทำสมาธิ แต่อยู่กับตัวเอง ได้ไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีก็แปลว่าเลิกคุยกัน แต่ถ้าสมาธิได้แล้วมันได้ทุกโอกาสทุกเวลาจะหลับจะตื่นได้หมด ถ้าสมาธิมันได้มันเข้าร่องคือมันถือครองแล้ว ถือครองพลังงานปุ๊บเอาไปใช้ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรกับใครก็ได้หมดนะครับ ไอ้ตรงที่มันยังไม่ได้นี่ <laughs> โอเคนะก็ถือว่าได้แล้วตอนนี้ อยู่กับตัวเองประมาณสามนาทีไม่เกินห้า ภาษาพุทธะจะบอกว่า คนไหนพัฒนาจิตได้สมบูรณ์และบริบูรณ์ สิ่งนั้นคือจิตรักษากาย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คำพูดนี้คงได้ยินกันมาหลายรุ่นคนแล้วล่ะ บัดนี้คือของจริงแท้ๆ คนไหนพัฒนาจิตได้ จะรักษาตัวเองได้ และจะรักษาผู้อื่นได้ด้วย นะถ้าเข้าถึงพระธรรมระดับพระโสดาบัน หยิบใบไม้ต้นไม้เป็นยาหมดสมุนไพรเป็นยาหมดทุกชนิด ยารักษามนุษย์นะไม่ใช่รักษารักษาโรคนะ รู้จักกับลุงหงอกต้องไม่ใช้เด็ดขาดคำว่ารักษาโรค เพราะคำว่าโรคมันไม่ดี เมื่อไม่ดี ที่ถูกต้องตรงจริงต้องไม่รักษามัน เป็นภาษาตายนะครับ ถ้ามันมีโรคในตัวเรา ต้องกำจัดกำจัดมันอย่างเดียว ใช้คำว่ากำจัด รักษาตัวเราแต่กำจัดสิ่งที่มันไม่ดีจบ นี่แหละคือพลังงานบริสุทธิ์รักษารักษามนุษย์คือคำนี้ รักษาได้ทั้งกายทั้งใจทั้งจิตด้วย เพราะฉะนั้นพวกจิตที่มันฟุ้งซ่านเนี่ย มานี่จะควบคุมให้ อะไรทำนองนี้ ถึงอยากจะควบคุมให้หมดนั่นแหละ มันจะได้รู้แจ้งรู้จริงสักทีหนึ่ง สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมาแล้วเปะปากกันถึงทุกวันนี้ ปล่อยมันมันเขาไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่เขาเห็นไหม มันก็แยกส่วนทันที เขาคือเขาเราคือเราทันที ถ้าเขารู้จักอยากจะรู้จักก็มาหาเราก็เท่านั้นเอง หาไม่ได้โดยตรงก็ผ่านจอทุกวันเนี่ย นะ จะเป็น TikTok YouTube Face ได้หมดทั้งสามแพลตฟอร์มนะครับ เลือกเอา ถนัดตรงไหนก็เชิญตรงนั้น ส่งถึงบ้าน ทั้งภาษาและอากัปกิริยา มีข้อแม้ว่าขอให้ฟังฟังให้ทัน คนไม่ฟังลุงช่วยไม่ได้จริงๆ หรือว่าฟังไม่ทัน คนฟังทันจะเข้าใจ เอาความเข้าใจเก็บไว้ ในหัวใจ อะไรก็สู้ความเข้าใจไม่ได้ ขจัดความไม่เข้าใจ ก็ต้องเอาความเข้าใจก็มาไล่มัน ขจัดความกลัว ก็ต้องเอาความเข้าใจมาอยู่แทนที่คำว่ากลัวกลัวจะหายไป แค่นี้เองนะ มั่นใจไหมต่างหาก เข้าใจอยู่แต่มันไม่มั่นใจ ตัวมั่นใจที่อีกชั้นหนึ่งนะครับ รู้เข้าใจ มั่นใจชำนาญเชี่ยวชาญแหละช่ำชอง ส่วนมากรู้ทางธรรมรู้เยอะมาก เข้าใจน้อย เข้าถึงยิ่งน้อยหนัก นะ งั้นถ้าอยากจะเข้าถึง ต้องเข้าใจเสียก่อน เข้าใจธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ ก็คือตัวร่างกายเรานั่นนะครับ เอาละพอ มันจะกลายเป็นบรรยายนอกเรื่อง จะได้การสรุปนะครับว่า โอเคครับพอแล้วลืมตาได้แล้วครับต่อไปจะถามกลับนะครับ คิดว่าถามประโยคเดียวก็น่าจะพอเนาะ นะ มันก็มันก็เหมือนสามคำถามที่เมื่อกี้นี่แหละครับ ขมวดถามคำเดียวเลยเนาะ คำเดียวเลยนะ ตีแตกตัดตกคำเดียวนะ ดูสิผมจะอนุมานนะฮะ จะไม่น้อยกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถามคำเดียวเนี่ยครับ จะไม่น้อยกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะรับคือสิ่งนั้นคือ ใครรู้สึกว่า ย้ำ ใครรู้สึกว่า เบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งยกมือเลยครับ ประโยคเดียวเนี่ยครับ เบาหัว เบาตัวค้างไว้เลยครับ ประโยคเดียวเนี่ยครับจบเลยเห็นไหมครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ มีคนเดียวที่รับไม่ได้นั่งอีกอย่างนี้ มีคนเดียว แปลว่าเมื่อกี้ผมบอกว่า เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ ทั้งวง คำว่าเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง รับไม่ได้เพียงคนเดียว นอกนั้นเขาได้ฮะ
ไม่ได้รับไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกร้อน
รู้สึกร้อน อ๋อ โอเครับได้ที่เรื่องร้อนเนาะ โอเคอย่างดี ดวงร้อนจะดีมากเพราะมันจะเผาความจะ burn burn ในสิ่งที่มันหนักหนาตัวเรานะนั่นคือตัว burn คำว่าร้อนจะดีที่สุดนะสุดท้ายแล้ว ธาตุไฟครับครับวูบวาบนี้ก็อีกลักษณะหนึ่งคือไฟ ครับ วูบวาบในตาแน่นอนฮะมันอยู่ที่ตัวผม <laughs> ยิ่งผมทำแรงยิ่งวูบวาบแรง ครับ
มันเหมือนลม ที่ปากเหมือน
ใช่ครับ ผมบอกยิ่งแรงกว่าเดิมนั่นแหละครับ
อาไม่อย่างเงี้ยถ้าถ้า
ตรงนั้นแหละฮะผม
ถ้าออกไปเนี่ยตรงนั้นก็จะ
อยู่ในอย่าอย่าไม่ต้องขยายความทุกคนจะได้รู้เหมือนกันหมด
ไม่ ที่ที่ที่บอก
ต้องคุยกับผมคนเดียวเท่านั้นพอ
อ่ะที่บอกอาจารย์
ครับ
ว่าเหมือนลมที่ปากมาโดน
เออนั่น
ไม่ได้ว่าคนอื่น
โอเคจบนะจบนะจบนะ โอเคเสียซะว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ มันได้แน่นอนนะฮะ วูบวาบได้แน่นอน ร้อนได้แน่นอน แต่โดยรวมแล้วคือเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง พูดคำเดียวจบเลย นี่แหละคือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นมาแล้วในแผ่นดินโลกใบนี้ โอเคนะอ้าวต่อไปนี้ เปลี่ยน เข้าไปตอบข้อสงสัยใช่ไหมครับ ใช่ไหมชุดต่อไปคือตอบข้อสงสัยใช่ไหมครับ ใช่ไหม โอเคนะ กินข้าวก่อนใช่ไหมหรือไง พักก่อนไหม พักก่อนแล้วก็เข้าไปตอบข้อสงสัยโอเคไหมแล้วก็จับเนื้อจับตัวให้พอสมควร โอเคนะ ขั้นต่อไปคือจับเนื้อจับตัวให้พอสมควรข้างในโอเคนะโอเคนะ
นะคะ แล้วเราจะรักษา ที่เราได้พลังจากคุณลุงมาเนี่ย วิธีรักษามัน